สวัสดีครับสำหรับค่ำคืนวันศุกร์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีฟุตบอลลงทำการแข่งขันกันพอสมควรเลยนะครับ ลีกหลักลีกใหญ่ที่เห็นเห็นเนี่ยนะฮะก็จะมีศึกกันโชเซเรียอิตาลีนะครับลาซิโอเจอกับโรม่าก็ถือว่าเป็นคู่ใหญ่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีบุนเดสลีกาด้วยนะครับ อของเยอรมนีนะครับ ยูเนียนเบอร์ลินเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะฮะก็ถือว่าเป็น คู่น่าสนใจนะมีลีกเอิงฝรั่งเศสหนึ่งคู่นะครับมงเปริเย่พบกับโมนาโกนะฮะแล้วก็ลีก สองของเยอรมันนะครับมีฟุตบอลโปรตุเกสด้วยโอ้โหปอร์โต้กับเบนฟิก้านะน่าสนใจนะคู่นี้บิ๊กแมตช์นะครับลิสบอนกับลีโออาฟนะมีสองคู่ทำการแข่งขันนะครับ ก็ถือว่ามีฟุตบอลพอสมควรนะครับแล้วก็ลีกรองๆก็มีเพียบเลยนะสำหรับเกมในค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้ เอ่อแต่ว่าโฟกัสหลักๆนะครับผมจะมาเช็คเรทอัตราการต่อรองกันหน่อยแล้วกันนะครับคงจะโฟกัสไปที่เกม ลีกใหญ่นะครับมีสองคู่ที่ผมมองอยู่นะฮะก็คือลาซิโอเจอกับโรม่าในฟุตบอลกันโชเซเรียอิตาลีก็คือตรงนี้นะครับแล้วก็เกมบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับยูเนียนเบอร์ลินเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับก็เดี๋ยวมาเช็คเรทกันหน่อยนะครับมาเช็คกันหน่อยว่าเรทอัตราต่อรองเป็นยังไงบ้าง ลาซิโอกับโรม่านะครับเล่นที่กรุงโรมนะครับ ลาซิโอนะเป็นเจ้าบ้านนะครับ ก็ตอนนี้นะครับสามเรทราคาที่เปิดออกมาเนี่ยนะครับก็เป็นทางฝั่งของโรม่าทีมเยือนที่ บุกไปเหนือกว่านะครับบุกไปต่อมีต่อแบบเสมอควบครึ่งนะฮะต่อเสมอแล้วก็ต่อครึ่งลูกนะครับก็มีอยู่สามเรทราคาก็อยู่ที่ว่าจะชอบแบบไหนนะครับแต่ว่าอัตราการจ่ายน่าสนใจมากกว่านะครับอัตราการจ่ายตอนนี้ ถ้าเชียร์ที่อัตราการ ต่อรองที่โรม่านะครับ เสมอควบครึ่งเนี่ยนะครับตอนนี้มันเป็นตัวแดงนะครับถ้าเราเชียร์หนึ่งร้อยบาทจะได้เต็มเลยนะครับนี่ครับแทงหนึ่งร้อยได้สองร้อยรวมทุนนะครับก็ถือว่าราคาค่อนข้างดีเลยนะครับอัตราการจ่ายแบบนี้แต่ว่าถ้ามาเชียร์ที่ราคาเสมอเนี่ยกลายเป็นว่า เชียร์ฝั่งลาซิโอเนี่ย จ่ายเต็มนะครับเนี่ยฮะ เป็นตัวแดงนะครับจ่ายเต็มนะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้สองร้อยรวมทุนนะครับแต่ว่าถ้าเชียร์ โรม่าเนี่ยจะได้ไม่เต็มนะครับจะได้แค่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ก็คือ เชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทรวมทุนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ส่วน ราคาครึ่งลูกก็คือบังคับโรม่าชนะนะครับนะครับโรม่าต่อที่ ศูนย์จุดห้า นะฮะตอนนี้ก็คือจะได้เต็มเลยนะครับจะได้เต็มเลยนะฮะแทงเชียร์หนึ่งร้อยแล้วก็ได้สองร้อยรวมทุนนะครับได้เต็มเลยนะครับคือเปิดออกมาหน้าแบบนี้เนี่ยโอ้โหก็ถือว่าแหมผมว่ามันก็น่าลุ้นน่าเชียร์ฝั่งโรม่าเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะ การเชียร์แบบบังคับชนะแล้ว ราคามาดีแบบเนี้ย มันน่าสิมันน่าเชียร์นะผมว่ามันน่าเชียร์นะครับส่วนเรื่องของ เชียร์สูงต่ำก็คือยิงมากกับยิงน้อยนะครับ รวมๆแล้วอ่ะนะฮะก็ต้องมีสามประตูนะครับต้องมีสามประตูนะครับนี่มีสามเรทราคาเหมือนกันนะครับมี สองจุดห้า นะฮะสองลูกครึ่งควบสามแล้วก็สามลูกแล้วก็สองลูกครึ่งนะครับสองลูกครึ่งเนี่ยถ้าเชียร์ที่ ยิงไม่ถึงเนี่ยจะได้เต็มนะครับแต่ว่าถ้าเชียร์ยิงถึงก็คือยิงรวมกันสามประตูเนี่ยได้ไม่เต็มนะฮะ ราคาอาจจะแบบไม่ดีเพราะว่าดูแล้วเกมคู่นี้มันมีโอกาสที่จะยิงกันเยอะเหมือนกันนะ ส่วนมุมนี้เป็นครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกเนี่ยมี โอ้ราคาเสมอด้วยนะครับถ้า ลาซิโอนี่ โอ้ได้เต็มนะเออแต่กลัวว่าจะไม่ยิงในครึ่งแรกนะครับแต่ถ้า ตรงนี้นะครับมีเสมอควบครึ่งที่ฝั่งของโรม่าด้วย นะที่เปิดออกมาแล้วก็อัตราจ่ายอยู่ที่เต็มเลยนะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้สองร้อยรวมทุนนะครับ อ่ะก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะชอบแบบไหนนะครับส่วนสถิติตรงนี้ก็สามารถดูกันได้นะ เอ่อคู่นี้นับสถิติที่เจอกันตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หกสิบ ครั้งนะครับที่เจอกันมาเนี่ยปรากฏว่าเป็น ลาซิโอชนะสิบเจ็ดโรม่าชนะยี่สิบห้าแล้วก็มีเสมอไปสิบแปดครั้ง แต่ถ้าเทียบฟอร์มในช่วงหลังกลายเป็นว่า โรม่าเพิ่งจะเสมอกับอินเตอร์ในเกมล่าสุดนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ชนะกันชนะมาเนี่ยสามเกมติดเลย อ่ะเนี่ยฮะ เอ่อเดี๋ยวนะนะอันนี้น่าจะน่าจะผิดแล้วเดี๋ยวผมกดใหม่ปุ๊บนี่ดูตรงนี้ดีกว่า นี่นะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะมาสามเกมติดนะครับเนี่ยชนะทั้งกายาลี่นะชนะ เอ่อซัมโดเรียแล้วก็ แล้วก็มันจะเด้งไปไหนเนี่ย เออ ปึ๊บปึ๊บ เนี่ย แล้วก็อ๋อชนะโคโตเน่นะครับอีกหนึ่งเกมแล้วก็เพิ่งจะมาเสมอกับอินเตอร์ผมว่าโรม่าถือว่าฟอร์มโดยรวมมันค่อนข้างเสถียรนะก็ถือว่าค่อนข้างดี ส่วนลาซิโอเองก็สองเกมหลังก็ชนะทั้งสองเกมนะครับเนี่ยชนะฟิออเรนติน่าแล้วก็ ล่าสุด พวกเขาเอาชนะ ปาม่ามาได้นะครับก็ถือว่าฟอร์มโดยรวมแล้วใช้ได้นะสำหรับลาซิโอนะครับแต่เกมเนี้ยผมชอบโรม่ามากกว่านะครับทุกคนผมชอบโรม่านะครับอ่ะเดี๋ยวดูบุนเดสลีกาเยอรมันด้วยนะครับให้นิดนึงแล้วกันนะฮะยูเนียนเบอร์ลินเจอกับเลเวอร์คูเซ่นนะฮะ อ๋อเรทเปิดออกมาสามเรทด้วยกันนะครับมีเลเวอร์ต่อเสมอควบครึ่งนะครับแล้วก็ ต่อครึ่งลูกบังคับชนะด้วยนะครับแล้วก็มีราคาเสมอด้วย เอ่อ ดูครึ่งลูกของเลเวอร์น่าสนใจเพราะว่า กลายเป็นว่าได้ได้ราคาดีด้วยอ่าได้ได้ค่าอัตราจ่ายดีด้วยนะครับเนี่ยเชียร์หนึ่งร้อยได้สองร้อยรวมทุนเลยนะครับ ก็ถือว่าน่าลุ้นน่าเชียร์เดี๋ยวดู head to head ดูสถิติหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ครับนับตั้งแต่นับตั้งแต่ปี สองพันสามนะเจอกันมาห้าครั้งเป็นเลเวอร์กินเรียบเลยนะชนะห้าครั้งเลยนะครับนะฮะชนะแบบห้าครั้งเลยนะฮะก็ ฟอร์มล่าสุด เลเวอร์ชนะเอ่อ แฟรงก์เฟิร์ตมานะครับ สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็ ส่วน ทางฝั่งของ ยูเนียนเบอร์ลินเนี่ยนะครับฟอร์มก็โดยรวมก็เนี่ยเพิ่งจะเสมอวกบวกมานะครับก็ ทรงๆนะครับทรงๆนะฮะอ่ะแต่ว่า ไหนๆก็ไหนๆนะครับทีเด็ดบวกสิบของผมเนี่ยจริงๆก็ชอบโรม่านะครับแล้วก็ชอบเลเวอร์แต่ว่าถ้าเป็นทีเด็ดบวกสิบสำหรับค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้ไปที่เยอรมันดีกว่านะครับเชียร์ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับนี่ครับ rate อัตราจ่าย อยู่ที่ตัวแดงนะฮะในอัตราต่อรอง ศูนย์จุดห้า แบบนี้บังคับชนะผมว่าเลเวอร์มีหนึ่งประตูทำได้นะครับมีดีพอที่จะบุกชัยชนะยูเนียนเบอร์ลินในเกมนี้นะเพราะฉะนั้นทีเด็ดบวกสิบให้เชียร์ยูเนียนเบอร์ลินนะครับ หลังเลมีแต่สูญเสียครับกลัวหรือกล้าอยู่ที่คุณตัดสินใจเพราะฉะนั้นขอให้โชคดีสำหรับค่ำคืนวันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ